สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ข้ามขั้น ปีขาล เปิดดวงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของคนปีขาลหรือเกิดปีเสือในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในปีขาลค่ะ การงานมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ หากใครกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ ที่จะได้ก้าวข้ามไปเรียนรู้อีกขั้น บางคนอาจโยกย้ายในองค์กร บางคนโยกย้ายเปลี่ยนสายงาน เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไง ทุกทางล้วนดีกับตัวท่านเองนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องการเงินค่ะ มีเงินหมุนเวียนดี มีเงินใช้เงินเก็บพอสมควร หากเป็นช่วงที่เริ่มคิดถึงการนำไปต่อยอดความรู้ หรือว่าทำธุรกิจ ควรคิดให้ดีและถี่ถ้วน หาที่ปรึกษาผู้รู้ที่ให้ข้อมูลอย่างครบถ้วน อย่าลงทุนโดยบุ่มบาม เพราะมีความเสี่ยงสูง ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะ หากคนเกิดปีขาลท่านไหนที่ยังเป็นโสดอยู่จะเริ่มตัดใจจากอดีตรักที่ผ่านมาได้แล้ว บางคนใช้เวลาเป็นปี บางคนใช้เวลาแค่หลักเดือน แต่วันนี้จะเริ่มเข้มแข็ง และพร้อม move on ให้คนใหม่เข้ามาในชีวิตอย่างเต็มร้อย มั่นใจในความรักตัวเองมากขึ้นค่ะ ท่านไหนมีคู่แล้วมักมีปากเสียงกันเป็นธรรมดา บางครั้งเรามีทิฐิเยอะจนโดนบังตา ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากปรับตัวถ้อยทีถ้อยอาศัย ปล่อยวางและให้อภัยกัน จะทำให้ความรักดีขึ้นนะคะ สุขภาพดีค่ะ ไม่มีเรื่องให้ต้องน่ากังวลใจ ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต กินอิ่มนอนหลับดีหายห่วงเลยนะคะ ส่วนเรื่องราวโชคลาภค่ะ ลาภผลในครึ่งปีหลังจะได้จากการที่เคยมอบ หรือว่าทำให้กับคนอื่น เคยทำดีเข้าไว้ แล้วได้เห็นผลตอบแทนในช่วงนี้ อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในปีขาลหรือปีเสือนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ